ทริปสั้นๆรอบนี้เราจะเดินทางไปที่จังหวัดตรัง และนี่ก็เป็นการเดินทางไปจังหวัดตรังครั้งแรกของเรา
DD92 เกต45
จากสนามบินดอนเมืองเราบินไปกับนกแอร์ ใช้เวลา 1 ชั่วโมง 50 นาทีก็มาถึงจังหวัดตรังแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินจังหวัดตรัง มีคนมารับเราแล้ว
และรอบนี้เราก็ได้ไกด์เจ้าถิ่นจากจังหวัดตรังเป็นคนขับรถนำเราไปเที่ยวนะคะ
ดูสิ วันนี้เจ้าบ้านเขาก็ซื้อขนมปอดควายมาให้กินเป็นอันดับแรก อ๋อ อันนี้คือขนมปอดควาย มันก็คล้ายๆกับขนมถังแตก
ขนมปอดควายจัดว่าเป็นขนมพื้นเมืองของจังหวัดตรัง ซึ่งวันนี้เราก็จะได้ลองไส้สังขยา ไส้ถั่ว แล้วก็ไส้มะพร้าวค่ะ ตอนนี้เราออกเดินทางต่อไปที่ครัวลำพู ซึ่งเป็นร้านอาหารทะเลขึ้นชื่อของจังหวัดตรัง เมนูแนะนำของที่นี่ก็จะเป็นเมนูปูนิ่มนะคะ เพราะที่นี่เขาจะมีกระชังเลี้ยงปูของเขาเอง เราปิดท้ายกันด้วยเมนูกุ้งลายเสือเผา ซึ่งจะได้กุ้งไซส์ใหญ่ มีความสด หวาน ฉ่ำ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด แซ่บมากๆ
หอมมาก โอ้ตอนนี้เราก็มาถึงร้านขนมเปี๊ยะชื่อดังจังหวัดตรัง คือขนมเปี๊ยะซอย9
เดินเข้ามาในร้านก็จะเห็นป้ายที่เขาได้รับรางวัลการันตีความอร่อยหลายปีซ้อน และขนมเปี๊ยะที่นี่ก็คือจะหมดเร็วมากๆ เราต้องรีบมาจองไว้ตั้งแต่เช้า ใครที่มาถึงจังหวัดตรังก็ต้องลองมาชิมนะคะ
สีสันยามค่ำคืนของตรังนะคะ ที่นี่ก็คือร้านเจนกติ่มซำหาที่นั่งกันเถอะ
มาถึงจังหวัดตรังก็ต้องได้กินติ่มซำ และนี่ก็คือร้านเจนกติ่มซำ ที่มีทั้งติ่มซำที่เป็นของทอด ติ่มซำนึ่ง มีข้าวราดแกง และติ่มซำในตู้ที่เราจะต้องเดินไปเลือกเพื่อที่จะให้เขานึ่งให้และไปเสิร์ฟเราที่โต๊ะนะคะ และอีกหนึ่งเมนูขึ้นชื่อที่ต้องมากินเลยก็คือหมี่ซั่วกระดูกหมู
ช้อนจมไปแล้ว หมี่ซั่วกระดูกหมู
หมี่ซั่วที่นี่ก็จะเป็นเส้นหมี่สีขาวนุ่มๆนะคะ อยู่ในน้ำซุปที่มีกลิ่นพริกไทยจัดๆ แล้วก็หมูตุ๋นนุ่มๆแบบละลายในปากเลย
นุ่มมาก อันนี้ก็นุ่มมาก ติ่มซำมาแล้วค่ะ โอ้ อันนี้ก็มีความเบาๆนิดนึง
วันต่อมาเราก็ตื่นเช้ากันมากๆนะคะ เพื่อที่จะมากินร้านติ่มซำขึ้นชื่ออีกร้านหนึ่งนั่นก็คือเรือนไทยติ่มซำ เรามากันเช้ามากคนก็จะยังไม่เยอะมากนะคะ เพราะสายๆติ่มซำที่นี่ก็จะเหลือไม่เยอะหรือไม่ก็ขายหมดแล้ว บรรยากาศในร้านก็จะเป็นแบบจีนๆนะคะ ติ่มซำที่นี่มีให้เลือกเยอะละลานตามาก เลือกไม่ถูกกันเลยทีเดียว
เดี๋ยวเราจะไปเลือกติ่มซำกันนะคะ อันนี้คือร้าน เรือนไทยติ่มซำ อันนี้ภาษาใต้เรียกว่าอะไรนะ
ซักปุ๋ย
จักโก๋ย จักโก๋ยคือปลาต้องโก
กินทุกวัน
จิ้มสังขยา
และที่นี่ก็มีชากับกาแฟที่รสชาติดีมากๆ เราก็เลยจัดเป็นชาผสมกาแฟไปเลย
โกปีช่ำ คือ
ช่ำแปลว่าผสม
อ๋อช่ำแปลว่าผสม ก็คือ
มันช่ำอะไรได้วะ
กาแฟผสมชา
เอาผสมชา
อ๋อปู
ปั่นไฟฟ้า
เนื้อปูเน้นๆ
โบราณ บีบ
มาถึงตรังต้องกินหมูย่างเมืองตรัง
เพราะว่าน่ากินทุกอย่างเราเลยจัดหนักจัดเต็มมาหลายอย่าง ตั้งแต่ข้าวต้ม ขนมจีบหมูปูกุ้งซาลาเปาปาท่องโก๋หมูย่างเมืองตรัง เกี๊ยวทอดเผือกทอดและบักกุเต๋ กินอิ่มแล้วเราก็ออกเดินทางต่อไปที่ท่าเรือ ซึ่งจะใช้เวลาเดินทางจากในตัวเมืองตรังไปจนถึงท่าเรือประมาณ 1 ชั่วโมง และแถวท่าเรือก็จะมีที่ให้ฝากรถ ซึ่งมีค่าบริการอยู่ที่ 100 บาท
ตอนนี้เรามาถึงที่ท่าเรือควนตุ้งปู เรามาถึงก่อนเวลาที่เขานัดเราไว้ มากกว่าครึ่งชั่วโมงเนี่ยตอนนี้เรากำลังรอ เรือมารับเราอยู่นะคะ เขาบอกว่าเรือเราชื่อสอซอรายะจอดอยู่ที่ร้านโกเปียก ได้ขึ้นเรือแล้ว มีเสื้อชูชีพเด็กด้วย เรือออกแล้ว ขบวนเรือของเรา โอ้ย ตอนนี้พี่เขาจอดให้เรา บินโดรนจากทะเลได้นะคะ ด้านหลังนี้เป็นเกาะมุก จะถึงเกาะมุกแล้ว
มาอยู่ตามมาอยู่
เรือก็จะแล่นผ่านเกาะมุก ตรงนี้ก็เป็นเกาะมุกศิวาลัยบีชรีสอร์ท
มองจากมุมสูงก็จะเห็นว่าเกาะมุกเป็นแหลมยาวๆที่ยื่นลงมาในทะเล มีหาดทรายสีขาวละเอียดและน้ำทะเลสีเขียวมรกต บนเกาะมุกก็จะมีที่พักและด้านหลังก็จะเป็นทิวเขาที่มองแล้วสวยงามมากๆ และตอนนี้เรือของเราก็แล่นมาถึงจุดหมายปลายทางได้เวลาเอาสัมภาระไปเก็บเตรียมเที่ยวต่อแล้วค่ะ เรามาถึงหนึ่งในจุดหมายปลายทางของการมาเที่ยวตรัง นั่นก็คือเกาะกระดาน
ตอนนี้เราก็อยู่ที่เกาะกระดานแล้วนะคะ ซึ่งปีนี้ไฮไลท์ของตรังก็คือเกาะกระดาน ซึ่งจะมีหาดที่ถูกจัดลำดับว่าสวยที่สุดในโลกไปดูกัน ตรงนู้นสีเขียวมรกต ที่เกาะกระดานจริงๆเขาบอกว่าถ้าเรามาตอนบ่ายนะคะ น้ำตรงนี้มันจะลงแล้วมันจะเห็นหาดทราย แต่ว่าตอนนี้เรามาประมาณ 11 โมง น้ำก็ยังสูงอยู่ แต่ว่าก็ยังสวยอยู่นะคะ ถ่ายรูปที่เกาะกระดานกันเสร็จแล้ว เดี๋ยวต่อไปก็จะไปดำน้ำแถวๆเกาะกระดานนะคะ
และนี่ก็เป็นจุดแรกที่เราจะดำน้ำกัน ห่างจากเกาะกระดานไปไม่เท่าไหร่นะคะ น้ำทะเลที่นี่ค่อนข้างใสและเป็นสีเขียวมรกต
กระโดดเลย
ได้กระโดดเล่นน้ำสะใจแล้ว จุดต่อไปเราจะไปดำดูกัลปังหาสีชมพู แนวกัลปังหาสีชมพูสลับกับสีแดงเรียงรายอยู่ตามโขดหิน น้ำบริเวณนี้ไม่ลึกมากนะคะ และถึงแม้ว่าวันนี้น้ำจะไม่ใสสักเท่าไหร่ แต่เราก็สามารถมองเห็นกัลปังหาได้อย่างชัดเจน
น้ำมันขุ่น กะเพราจริงๆด้วย
ตอนเที่ยงเราก็มาแวะปิกนิกกันอยู่บนเกาะกระดานนะคะ มีอะไรกินคะวันนี้
น่าจะเป็นกะเพราหมูครับ
กะเพราเกาะกระดาน <laughs>
และจุดต่อไปของเราก็คือถ้ำมรกต
มาถึงปากทางเข้าถ้ำมรกตแล้ว
และการเข้าถ้ำมรกตเราจะต้องเกาะกันเป็นแถวลอดใต้ถ้ำเข้าไป ทุกคนก็ดูตื่นเต้นกันมากนะคะ เพราะมันคือการเข้าถ้ำที่ลอดถ้ำผ่านทางน้ำจริงๆ ด้านบนเป็นผนังถ้ำส่วนด้านล่างก็เป็นน้ำทะเลที่เราไม่สามารถจะยืนได้ สีของน้ำทะเลที่สะท้อนกับแสงด้านนอกจะเป็นสีเขียวมรกต ซึ่งดูเหมือนจะเป็นแสงสว่างเดียวในถ้ำตอนนี้ ในที่สุดเราก็ลอดใต้ถ้ำมาและเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้วค่ะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ถ้ำมรกต
ลอดผ่านถ้ำมรกตมาเราก็จะเห็นหาดทรายที่เหมือนเป็นโอเอซิสใจกลางทะเลท่ามกลางภูเขาและต้นไม้ ซึ่งก็สมกับเป็น Unseen Thailand และจุดต่อไปที่เราจะไปดำน้ำก็คือเราจะไปดำดูปลาการ์ตูนหรือเจ้านิโม่นั่นเอง
มีคนจะลงไปสำรวจนิโมแล้วนะคะ เนี่ย มีอุปกรณ์ เราจะเอา iPhone ไปถ่ายในน้ำคุณรีวิว iPhone ด้วยนะครับ iPhone กันน้ำนะครับ โอเคค่ะ ไปดูนิโมกัน
และนี่ก็คือเจ้านีโม่น่ารัก3ตัวที่ว่ายเล่นอยู่กับดอกไม้ทะเล ดำน้ำหลายจุดและดูนีโม่เสร็จแล้วเราก็จะไปดูปลาดาวกันต่อ ซึ่งที่นี่จะเป็นจุดที่ดูปลาดาวน้ำตื้น เห็นเจ้าปลาดาวตัวสีส้มตัวใหญ่ๆได้ชัดมากๆ
กิจกรรมสุดท้ายของเราในวันนี้คือตกหมึก ไม่เคยตกหมึกตอนกลางวันนะ จะได้ใช่ไหม โยนลงไปใช่ไหม
ใช่ใช่ครับสะท้อนแสง
ปลาหมึกใสๆก็อยากจะบอกว่า ดูจากรีวิวแล้ว หลายๆคนเขาจะบอกว่า คนที่จะตกหมึกได้นั้นก็คือเจ้าของเรือ
เจ้าของเรือ
ถูกต้องนะคะ
จบกิจกรรมวันนี้แล้วทางทัวร์ก็จะส่งมอไซค์พ่วงข้างมารับเราไปกินข้าวเย็น
ตรงนี้คือ center อ๋อ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านอาหารที่ทัวร์เขาจัดให้นะคะ บรรยากาศก็ค่อนข้างดีนะ หิวมากๆ แล้วเราก็เอาปลาหมึกมาให้เขา ช่วยทำหมึกสดที่เราตกกันเอง มื้อค่ำของเรา แกงเหลือง แกงประจำใต้ หรือเรียกว่าแกงส้ม อันนี้อะไรนะหมึก ผัดน้ำดำ ไข่เจียว แล้วก็หอย เขาเรียกหอยอะไร
หอยอะไรไม่รู้ ขอน้ำเปล่า
อันนี้คือปลาหมึกที่เราตกได้เอง ตรงข้ามร้านอาหาร เราจะเป็นเหมือนผับ ซึ่งค็อกเทลที่เราสั่งมากินที่นี่เขาก็สั่งมาจากผับตรงนั้น ด้านหลังก็เป็นโรตีเขาก็เดินไปสั่งมากินที่นี่ได้เหมือนกัน เช้าวันนี้จะตื่นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ แต่ว่าขึ้นไปถึงนู่น เราจะลองเดินไป ข้างหน้าหาดดูว่าจะเดินไปถึงหรือเปล่า ตอนนี้น้ำก็ น้ำลด อันนี้คือช่วงเวลาตอนเช้าคล้ายๆพระอาทิตย์จะตกดิน เช้าวันนี้รอเรือมารับเรือมาแล้วจ้า มานะคะ เรือมารับแล้วค่ะ
และตอนที่เรานั่งเรือกลับเราก็เห็นหาดทรายขาวที่ผุดขึ้นมากลางทะเลเหมือนเรืองแสงได้ชัดมากๆ แล้วก็สวยมากๆเลย พี่คนขับเรือเขาก็เลยจอดให้เราตรงนี้เลยนะคะ และตอนนี้ก็มีแค่เรือของเราลำเดียวนะคะ ที่มาจอดกลางหาดทรายขาวที่ผุดขึ้นกลางทะเลตอนนี้
ไป
ถ่ายจากมุมสูงตรงนี้ก็คือสวยมากๆนะคะ เพราะจะเป็นหาดทรายสีขาวที่ผุดขึ้นมากลางทะเลตัดกับทะเลสีมรกต และก็มีเรือของเราแค่ลำเดียวจอดอยู่ และนี่ก็เป็นที่เที่ยวสุดท้ายของเราในทริปนี้ บ๊ายบายจังหวัดตรัง